ต่อไปเดี๋ยวเสียให้แทนจีจ้าได้เลย <laughs> นะคะยังไงตอนนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยยังมีผู้สนับสนุนนะคะที่บอกว่าเห็นความสำคัญของภาพยนตร์เรื่องนี้ แล้วก็เห็นถึงความเป็นไปได้นะคะ ที่จะทำให้คนไทยของเราเนี่ยได้เกิดความรู้สึกได้เกิดความคิดได้เกิดอะไรที่ได้รับจากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขอเรียนเชิญนะคะสองหน่วยงานสำคัญนะคะผู้บริหารนะคะจากทางกระทรวงวัฒนธรรมนะคะแล้วก็ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะธอส.นะคะรวมถึงผู้ควบคุมงานสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะเรียนเชิญท่านแรกเลยค่ะคุณดำรงทองคำนะคะรองผู้อำนวยการสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ และท่านที่สองค่ะคุณไลวันปองเสงี่ยมค่ะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายงานวางแผนองค์กรธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะและคุณอัครพลเตชะรัตนประเสริฐผู้ควบคุมงานสร้างด้วยนะคะ
นามสกุลท่านทองสมนะไม่ใช่ทองคำนะเมื่อกี้
ขออภัยค่ะ นั่งเบียดกันไหมคะขยับมานิดนึงละกันนะจะได้แบบว่าเพราะว่าคุณรุ้งติดภารกิจต้องรีบกลับไปถ่ายละครสวัสดีทั้งสามท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพราะจริงๆแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยสะท้อนชีวิตความเป็นอยู่ของชาวไทยจริงๆนะคะต้องถามคุณหนึ่งก่อนเลยว่าอีนางเอ๊ยเขยฝรั่งเนี่ยนะคะสร้างจากบทภาพยนตร์ที่ชนะเลิศในโครงการประกวดนะคะ Thailand Script Project แน่นอนต้องมีคุณค่าทั้งเรื่องราวของบทนะคะทั้งเรื่องราวของความสนุกสนานแล้วนอกจากนี้แล้วภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะให้อะไรกับคนดูบ้างคะ
จริงๆแล้วหนังเรื่องนี้มันจะมี อีกหลายๆกิมมิคหลายๆส่วนสาระนะครับอย่าง เป็นเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องของในหลวงนะครับแล้วก็มีเรื่องของ เป็นภาพของชนบทเสียงจะเป็นพูดอีสาน
ค่ะ
ครับคือจะสอดแทรกความเป็นไทยเข้าไปอยู่ในหนังครับมา
ค่ะก็คือเรียกว่าเราจะได้เห็นบรรยากาศนะคะรวมถึงวิธีการพูดภาษาต่างๆของเขาที่แบบว่าชัดเจนจริงๆนะคะคราวนี้มากันที่คุณดำรงบ้างนะคะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมีคุณค่าในเชิงวัฒนธรรมยังไงบ้างคะทำไมถึงกระทรวงวัฒนธรรมนะคะถึงจะมาสนับสนุนเราอย่างเป็นทางการแบบนี้คะ
จริงๆกระทรวงวัฒนธรรมเอง
ค่ะ ดังดังค่ะ
ก็มีเกณฑ์อยู่นะจริงๆตอนพิจารณาเนี่ยตรงสำนักงานเองได้รับมอบหมายให้มาพิจารณาสนับสนุนภาพยนตร์ซึ่งจริงๆแล้วมีประมาณตั้งเกือบ100 เรื่องนะทั้งหมด
ค่ะ
ไป สำหรับเรื่องนี้เนี่ยไปเข้าเกณฑ์สำคัญก็คือเรื่องของการ ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมส่งเสริมการอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์นะฮะเสริมสร้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ จุดสำคัญของเรื่องนี้ที่คณะกรรมการรับพิจารณาเห็นก็คือเรื่องของการเคารพและศรัทธาในคุณค่าของวัฒนธรรม ของชาติเราเองนะฮะ
ค่ะ
ในขณะที่เราเองก็ไม่ได้ดูถูกหรือไม่ยอมรับของวัฒนธรรมของชาติอื่นเขา
ค่ะ
อันนี้เป็นจุดเด่นมากๆเลยนะฮะก็ทำให้เรามองว่าในหนังเรื่องนี้มันน่าจะมีส่วนในการที่จะสร้างความรักความภาคภูมิใจ
ค่ะ
รวมทั้งการอยู่ร่วมกับสังคมโลกได้อย่างสงบสุขนะฮะ
คือพูดง่ายๆนะคะถ้ากระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยจะไปสอนไปสั่งไปบอกชาวบ้านธรรมดาเนี่ยบางทีอาจจะสื่อสารกันยากเราก็ถ่ายทอดด้วยภาพยนตร์นะคะที่ดูกันง่ายๆแล้วก็สนุกสนานแบบนี้ด้วยนะคะส่วนทางทอสล่ะคะคุณไลวันเราเล็งเห็นความสำคัญของภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างไรคะจึงรับเลือกแล้วก็สนับสนุนคะ
ค่ะ แล้วก็เป็นสถาบันการเงินของรัฐที่ให้สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยนะคะแต่ว่าเราก็มีโครงการทางด้าน
ค่ะ ค่ะ
CSR นะคะที่เราให้ความสำคัญนะคะไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะคะแล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของการส่งเสริมทางด้านศิลปวัฒนธรรมนะคะก็เป็นหนึ่งในโครงการของทส.ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
จริงๆแล้วเราให้ความสำคัญกับการถ่ายทอดศิลปวัฒนธรรมนะคะผ่านภาพยนตร์นะคะ
ค่ะ
ที่มีเนื้อหาสาระนะคะเกี่ยวกับวัฒนธรรมที่ดีงามของประเทศเรานะคะมาต่อเนื่องแล้วนะคะแล้วก็โดยเฉพาะภาพยนตร์เรื่องอีนางเอ้ยเนี่ยค่ะหรือเขยฝรั่งนะคะก็มาสอดคล้องกับแนวนโยบายของธนาคารนะคะในเรื่องนี้นะคะแล้วก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่ามันเป็นการส่งเสริมให้เราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รักวัฒนธรรมของเราเองนะคะในพื้นบ้านของอีสานนะคะแต่ว่าที่สำคัญในเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการสอดแทรกในเรื่องของภารกิจของธนาคารเข้าไปด้วยอยู่ในฉากนะคะว่าเราเป็นสถาบันการเงินที่สามารถจะเข้าถึงประชาชนได้นะคะแต่ว่ามันก็ยังสามารถที่จะสอดแทรกสอนในเรื่องของการส่งเสริมให้คนรู้จักการออมเงินเอาเงินไปฝากที่ธนาคารนะคะหรือว่าไปขอสินเชื่อเพื่อนำเงินนั้นมาหมุนเวียนพัฒนาชุมชนให้มีการเจริญเติบโตก้าวหน้าต่อไป
อ๋อ ค่ะ ค่ะ นี่ ค่ะ ก็คืออย่าง
ค่ะ
เรียกว่าครบวงจรอยู่ในภาพยนตร์นะคะทำให้ชาวบ้านนะคะหรือว่าคนที่แบบว่าไม่เคยรู้เรื่องวิธีการกู้ยืมเงินหรือออมเงินอะไรยังไงก็อาจจะเข้าใจผ่านทางภาพยนตร์ด้วยนะคะและถามทางคุณอัครพลอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ารู้สึกยังไงคะที่มีทั้งกระทรวงวัฒนธรรมนะคะแล้วก็ธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยมาสนับสนุนเราค่ะเพราะว่าแบบดูเป็นกระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็เป็นธนาคารอาคารสงเคราะห์ที่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน
ครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสององค์กรอย่างสูงครับที่ได้เล็งเห็น ว่าหนังเรื่องนี้มีคุณค่าจริงๆคือหนังเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เป็นหนังที่ ฟังดูหลายๆอย่างมันจะดูออกเป็นหนังซีเรียสแต่จริงๆมันเป็นหนังที่สนุกสนานแต่ว่าสอดแทรกสาระเพื่อให้ดูสนุกขึ้นดูง่ายขึ้น
ค่ะ ค่ะ อือหือ
นะครับก็ต้องขอขอบคุณจริงๆที่เล็งเห็นถึง ประโยชน์ของหนังเรื่องนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ก็คาดว่าคุณผู้ชมนะคะก็จะได้ทั้งความสนุกสนานนะคะได้ทั้งประโยชน์ได้ทั้งสาระนะคะจากอีนางเอ้ยเขยฝรั่งนี้ด้วยนะคะและในตอนนี้ค่ะขอเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันเลยนะคะต้องขอเรียนเชิญค่ะคุณสุจิตราคำดีนะคะ